สวัสดีครับ กลับเรียนรับฟังรายการคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮานะครับช่วงรักรถรักพลังงานและรักเศรษฐกิจนะครับออกอากาศทุกวันเสาร์นะครับเวลาบ่าย 2 โมงถึง 4 โมงเย็นนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงสัมภาษณ์พี่โฉนะครับท่านสาโรจน์นะครับเกียรติเฟื่องฟูนะครับท่านเป็นกูรูที่รู้ลึกและรู้จริงในแต่ละเรื่องนะครับพูดถึง SME นะครับแล้วก็ตอนนี้กำลังมีงานใหญ่อยู่ที่เมืองทองธานีนะครับก็น่าสนใจบ้างนะครับแล้วก็เดี๋ยวหลังจากพี่โฉก็จะมาคุยกับ
ครับ ครับ
พี่แป๋วนะครับท่านชุติมนต์นะครับศรีขำนะครับท่านเป็นบรรณาธิการข่าวอาวุโสท่านหนึ่งของประเทศไทยเราเลยนะครับข้อมูลด้านเศรษฐกิจนี่ท่านรู้ลึกและรู้จริงมากเลยนะครับ
ที่เปล่าเหรอ ครับ ครับ
แล้วก็ถ้ามีเวลานิดนึงจะทิ้งท้ายให้ป๋าวุฒินะฮะช่วยฟันธงเกี่ยวกับเรื่องบอลนิดนึงนะเพราะตอนนี้มันเริ่มละใกล้ละตอนนี้กำลังคู่ที่กำลังสนุกมากเลยนะคืนนี้กับคืนพรุ่งนี้
ชั่วโมงสอง ครับ ครับคืนนี้เลยคืนนี้คืนพรุ่งนี้พลาดไม่ได้
ก็คือต้องเป็นเช้าวันพรุ่งนี้กับเช้าวันจันทร์ที่จะมี
อ่า ที่เราจะรู้ครับ
น่าสนใจมากเลยนะครับเกี่ยวกับ ผลบอลที่จะเหลือ4ทีมแล้วใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วก็เมื่อก่อนหน้านั้นได้เรียนสัมภาษณ์ท่านพี่บูนะครับท่านชาติชายนะครับพยุหนาวีชัยนะครับท่านเป็นกูรูที่รู้ลึกและรู้จริงมากเลยนะครับท่านเป็นผู้อำนวยการธนาคารออมสินนะครับ
ครับ
โอ้โหสุดยอดมากเลยนะครับและได้รู้ถึงข้อมูลต่างๆ Any ID นะครับหรือพร้อมเพย์นะครับให้เริ่มไปลงทะเบียนได้นะครับที่ธนาคารออมสินนะครับหรือว่าจะไปลงทะเบียนก็คืออาจจะมี2อย่างนะครับลงทะเบียนผู้มีรายได้น้อย1อันกับลงทะเบียนพร้อมเพย์นะครับหรือว่า Any ID นะครับก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับก็เริ่มตั้งแต่วันที่1แล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวชั่วโมง2ก็ยังมีไฮไลท์สำคัญนะครับมีน้องเอกนะครับคุณเอกลินอัสดรธีรยุทธ์นะครับน้องอั๋นนะครับนาราทิพย์นะครับอัมพรศิรินะครับหรือว่า ไปคุยกับเพื่อนตุ้มนักกีตาร์ป่งปีชาก็มีข่าวที่เตรียมไว้แล้วนะฮะน่าสนใจมากเลยนะครับและทิ้งท้ายกับคุณอาดำฤทธิ์วิริยากุลนะฮะท่านเป็นบรรณาธิการข่าวอาวุโสท่านหนึ่งของประเทศไทยนะครับแหล่งข่าวรู้จักท่านเยอะมาก
ครับ ทิ้งท้ายด้วยนำฤทธิ์ ครับ
ข้อมูลท่านปึกเลยนะฮะท่านอยู่ในวงการข่าวมาสุดยอดจริงๆนะครับก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากเลยนะครับกราบติดตามด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้ไฮไลท์สำคัญก็คือพี่โฉอยู่นะครับ
ครับ
ขออนุญาตแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ